สภานักเรียนโรงเรียนชุมชนบึงบา ได้ดำเนินการส่งเสริมค่านิยมหลัก รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ในกลุ่มเยาวชนไทย โดยจัดทำโครงการ TSC น้อมนำพระราชกรณียกิจสู่การต่อยอดสภานักเรียน มาปรับใช้ในกิจกรรมสภานักเรียน และชีวิตประจำวัน โดยสภานักเรียนของโรงเรียนชุมชนบึงบา ได้จัดกิจกรรมสภานักเรียนร่วมพลังจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยได้ดำเนินการดังนี้ค่ะ
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่ริน
วันนี้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ของโรงเรียนชุมชนบึงบา เดินทางไปศึกษาแหล่งเรียนรู้สปล ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับ ที่มีรถจากสปลมารับ และมีพี่ๆทหารมาอำนวยความสะดวกครับ เมื่อใกล้ถึงสปลผมมองเห็นจากไกลๆ ผมคิดในใจว่าข้างในมันมีอะไรนะ มันทำให้ผม อยากเข้าไปเรียนรู้ครับ
ครับผมขอถามครับ หา ทำยังไงถึงจะพอเพียงเหรอครับ
อ่าอย่างที่หนุ่มน้อยถามคุณครูมาว่าจะทำยังไงให้พอเพียงใช่ไหมเด็กๆรู้จักสามห่วงสองเงื่อนไขไหม
รู้จัก
อ่าครูที่โรงเรียนสอนมาแล้วใช่ไหมสามห่วงสองเงื่อนไขมีอะไรบ้างพอประมาณมีเหตุผลมีอะไรอีกมีภูมิคุ้มกันอีกสองเงื่อนไขคือความรู้และคุณธรรมอ่ะพี่ปิ่นยกตัวอย่างง่ายๆความพอประมาณถ้าวันหนึ่งเด็กๆไปโรงเรียนคุณพ่อคุณแม่ให้เด็กๆโรงเรียนไปวันละหนึ่งร้อยบาทตอนเช้าเด็กๆกินข้าวออกจากบ้านเด็กๆมีเงินเหลือถึงตอนเที่ยงกี่บาทหนึ่งร้อยไหมเพราะยังไม่ได้ใช้ถูกต้องไหมอ่ะตอนเที่ยงเด็กกินข้าวที่โรงเรียนแค่สิบห้าบาทเหลือเงินทั้งหมดกี่บาทแปดสิบห้าบาทถูกต้องไหมตอนเย็นกินข้าวที่บ้านเรามีเงินเก็บเงินออมไหมมีมีเงินเก็บเงินออมเหลือเท่าไหร่แปดสิบห้าบาทเก็บไว้ใช้ในอนาคต
วันนี้เงินเหลือเยอะไปหยอดตู้ดีกว่า
หนูหนูเพื่อนไปหมดแล้ว
ครับ
อ้าวหนูกลับมาแล้วเหรอคะลูก
ใช่ค่ะแม่ หนูได้น้ำยาล้างจานของสปลมาด้วยค่ะ หนูกำลังล้างจานช่วยแม่อยู่ค่ะ
อ้าวแล้วหนูไปสปลวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
หนูได้เรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง แม่คะ หนูว่าเราเลี้ยงไก่กันดีไหมคะ
แม่ว่าดีนะลูกเราจะได้มีทั้งเนื้อไก่แล้วก็ไข่ไก่มากินทุกวันเลยดีไหมคะ
เตะครับฝากเงินครับ
อ้าวอนาวิน เป็นอะไรเนี่ยวันนี้ปวดหัวตัวร้อนหรือเปล่ามาฝากเงินเนี่ย
พอดีผมอยากออมเงินครับ
อืม ดีมาก
อุ๊ย ป้าเป็นอะไรอ่ะ ไปช่วยป้ากัน ไม่อ่ะ
น้องๆรู้จักโครงการจิตอาสาพระราชทานไหม รู้จักใช่ไหมคะอ่าเด็กๆ เวลาเราเห็นคุณลุงคุณป้าหรือคุณครูเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนมีของพะรุงพะรังเลย คุณแม่ภารโรงที่เข็นรถหรือกวาดขยะอยู่ ถ้าเด็กๆเจอเขาเด็กๆสามารถเข้าไปช่วยเหลือเขาก็ได้นะ ถือว่าเรามีจิตอาสาเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดไปเจอคุณป้าเข็นรถถังขยะอยู่เก็บจานเก็บช้อนเด็กๆเข้าไปช่วยได้ไหมได้ เข้าไปเก็บช้อนใส่กระป๋องแยกเศษอาหาร อันนี้ก็ถือว่าเด็กๆมีโครงการจิตอาสาอยู่ในหัวใจ เราต้องทำความดีด้วยหัวใจ
เออ ไปช่วยป้ากัน ก่อนเรียนคือ
เฮ้ยในหลวงเคยเสด็จมาที่นี่ด้วยนะ
ไหนไหน เฮ้ย จริง ๆ ด้วย อยากรู้ไหม งั้นเราไปหาคำตอบกันดีกว่า
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นสมัยที่รัฐเริ่มจัดการปฏิรูปที่ดิน เกิดจากในอดีตเกษตรกรส่วนใหญ่ของไทยเป็นชาวนาชาวไร่ ประสบปัญหาไม่มีที่ดินทำกิน เนื่องจากความยากจน ผลผลิตตกต่ำ มีหนี้สิน ถูกโกง เอารัดเอาเปรียบ กระทั่งถูกยึดที่ดินไปจนหมดสิ้น ทำให้ต้องไปเช่าที่ทำนาในราคาสูง เกิดความเหลื่อมล้ำในการถือครองที่ดิน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ในหลวงรัชกาลที่ เก้า จึงทรงโปรดเกล้าพระราชทานที่ดินทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ให้การปฏิรูปที่ดิน เพื่อมอบให้แก่ประชาชน โดยทรงมีพระราชประสงค์ให้จัดที่ดินให้เป็นธรรม ตามเนื้อที่ที่กฎหมายปฏิรูปที่ดินกำหนด ทรงโปรดเกล้าให้ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ สิบ ครั้งดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินพระราชทานเอกสิทธิ์ตามโครงการปฏิรูปที่ดิน เพื่อการเกษตรกรรมให้แก่เกษตรกรอำเภอหนองเสือ ที่ทำกินในที่ดินพระราชทาน เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ
คือพวกหนูอยากทราบว่า คุณตาเป็นทายาทรุ่นที่เท่าไหร่คะรุ่นก่อนหรือว่ารุ่นหลังที่ในหลวงจะมาพระราชทานแผ่นดิน
รุ่นแรก
ที่ดิน
เมื่อคุณตาเขาปลูกกล้วย ปลูกกล้วย ปลูกมะละกอ
และนี่คือผืนดินที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานให้แก่เกษตรกรอำเภอหนองเสือเมื่อ สี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วค่ะ
การปฏิรูปที่ดินไม่ได้เพียงแต่การแจกกรรมสิทธิ์ให้แก่เกษตรกรในเขตปฏิรูปเพียงอย่างเดียว ยังรวมไปถึงการสร้างถนน สะพาน และเส้นทางการคมนาคมอื่น ๆ การขุดคลอง และการสร้างอ่างเก็บน้ำเพื่อการชลประทาน
การแก้ไขปัญหาคุณภาพดิน การปลูกป่า การฝึกอบรมสาธิตการเพาะปลูก การจัดสรรเงินทุน กองทุนปฏิรูป การดำเนินดังกล่าว เป็นการสร้างรากฐานอันมั่นคงให้แก่ประชาชนชาวไทยจวบจนปัจจุบัน